สวัสดีครับ มาดูข้อที่ เจ็ด นะครับ โจทย์บอกว่าข้อที่ เจ็ด ครับ วัตถุอันหนึ่งครับ แกว่งแบบ Simple Harmonic นะครับ อย่างง่ายในแนวแกน x โอเค วัตถุแกว่งในแนวแกน x ก็คือแนวระดับใช่ไหมครับ อ่ะ ง่ายๆแล้วกัน สมมติว่าวัตถุก้อนนี้แล้วกัน แกว่งในแนวแกน x ก็คือแกว่งกลับไปกลับมานะครับ ซ้ายขวานะครับ โอเค แนวนี้เนาะนะครับ นี่นะครับ อ่ะ สมมุติแบบนี้แล้วกัน เวลาวัตถุมันเกิดการแกว่งมันก็แกว่งไปซ้ายขวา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 ในแนวแกน x นะครับ จากนั้นเนี่ยโจทย์บอกว่าโดยตำแหน่งของวัตถุเนี่ยมีค่าเปลี่ยนแปลงนะครับตามเวลาดังสมการ แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือสมการของตำแหน่งของวัตถุครับ โจทย์บอกว่าวัตถุเนี่ยมีสมการของตำแหน่งนะครับ เท่ากับ x มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง cos ยี่สิบห้า t เมื่อ t เนี่ยมีหน่วยเป็นวินาทีนะครับ โจทย์ถามว่าจงหาขนาดของความเร็วขณะที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ที่ตำแหน่ง x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก โอเค อ่ะ อย่างแรกเลยในการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic เนี่ยนักเรียนทราบอยู่แล้วนะว่าความเร็วของวัตถุเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับอ่าความเร็วของวัตถุจะมีค่าเป็นศูนย์เมื่อวัตถุอยู่ที่ปลายทั้งสองด้าน และความเร็วของวัตถุเนี่ยจะมีค่ามากที่สุดใช่ไหมครับนี่ ตรงนี้เนาะค่ามากที่สุดก็คือ V max ใช่ไหมครับอยู่ตรงกลาง หรือว่าตำแหน่งสมดุล วัตถุจะมีความเร็วสูงสุด และวัตถุเนี่ยจะมีความเร็วเป็นศูนย์เมื่อวัตถุอยู่ที่ปลายทั้งสองด้านใช่ไหมครับโอเคแต่นี่คือไม่ใช่ตำแหน่งที่โจทย์ถามตำแหน่งที่โจทย์ถามคือตำแหน่งที่ x มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก นั่นคือวัตถุเคลื่อนที่อยู่ระหว่างทางตรงนี้เนี่ยตอนที่มันเคลื่อนที่ผ่านที่ตำแหน่ง x นี่ตรงนี้ x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ยไอความเร็วตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งปลายนะครับ เพราะว่าจากสมการเนี่ยที่โจทย์ให้มาเนาะก็คือสมการตำแหน่งโจทย์บอกว่า x มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง cos ยี่สิบห้า t ไอ้สมการตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราทราบว่าการกระจัดสูงสุดหรือ amplitude เนี่ยตรงนี้ a นะครับ เปรียบเทียบได้เลยนะครับ x อย่าลืมนะ x มีค่าเท่ากับ a cos omega t ใช่ไหมครับอ่า x มีค่าเท่ากับ a cos omega t บวกมุมฟรีเนาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยการกระจัดสูงสุดหรือ amplitude เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ก็แสดงว่าการกระจัดสูงสุดเนี่ยตรงนี้ที่ปลายเนาะมัน ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ยวัตถุเรามันเคลื่อนที่มาแค่ตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์หก แสดงว่ามันยังเคลื่อนที่ไม่ถึงปลายนะครับ โอเค แล้วเราจะหาค่าได้ยังไง อย่างแรกเลยวิเคราะห์จากสมการตำแหน่งก่อนก่อนนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ แอมพลิจูดใช่ไหมครับ ยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบห้า ก็คือ โอเมก้าใช่ไหมครับ อ่า เคลียร์นะ แล้วก็ โอเค เรารู้ อ่า แอมพลิจูด แล้วก็เรารู้โอเมก้าเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็ เอ่อ ให้ย้อนกลับนะครับ ไปที่เรื่องของ อ่า สมการของความเร็วนะครับ ความเร็วของวัตถุที่แกว่งสำหรับ Simple Harmonic แนวแกน x เนาะ เราสามารถหาความเร็วเนี่ย v เนี่ยได้จาก โอเมก้า square root a กำลังสองลบ x กำลังสองนะครับ อ่า a กำลังสองลบ x กำลังสองนะครับ โอเค โอเมก้าก็คือความเร็วเชิงมุม ซึ่งความเร็วเชิงมุมโจทย์ให้มาแล้วนี่ไง ความเร็วเชิงมุมเป็น ยี่สิบห้า ครับ ก็แทนค่าไปเลย ยี่สิบห้า square root a กำลังสองครับ a ก็คือ amplitude หรือการกระจัดสูงสุด โจทย์ก็ให้มาแล้วครับ amplitude เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ <coughs> ไม่ใช่สิ เอ่อ โอเมก้าเป็น ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ amplitude เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสอง ลบด้วย x ครับ x คือตำแหน่งที่วัตถุอยู่ที่เราต้องการหาเนี่ย มันอยู่ณตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์หก ก็ ศูนย์จุดศูนย์หก ยกกำลังสอง อ่า แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราแคนค่าสมการเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแค่คิดตัวเลขนะครับ ก็ตรงนี้ครับได้เป็น ยี่สิบห้า square root ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสองได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หก ยกกำลังสองได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก ดังนั้นตรงนี้ ยี่สิบห้า square root ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์สามหก ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสี่ ดังนั้น square root ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสี่ มันก็คือถอดออกมาเนาะนะครับ ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด ครับ อันนี้ก็คือถอดมาแล้วนะครับ อถอด square root มาแล้ว ดังนั้น ยี่สิบห้า คูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทีครับ ดังนั้นเนี่ยความเร็วของวัตถุเมื่อเคลื่อนที่ครับไปยังตำแหน่ง x เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก ความเร็วของวัตถุเป็น สอง เมตรต่อวินาที ตอบข้อ สาม ครับ นี่ โอเค ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คืออย่าลืมนะครับจำสมการไปด้วยนะครับ นี่คือสมการของความเร็วของวัตถุนะครับ เพื่อเอ่อเมื่อเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งต่างๆนะครับ